สวัสดีครับโค้ชพลคนอีสานมาแล้วครับเพื่อนๆครับ จากคลิปก่อนที่เฮาเฮ็ด อ่า จุลินทรีย์ลูกบอลกันครับต้องหยอเนาะต้องหยอลงจักหน่อยมัน อยู่ต่ำ จากจุลินทรีย์ลูกบอลที่เฮาเคยเฮ็ดกันครับพี่น้อง นะครับ มันเริ่มเป็นล่าขาวแล้วครับก็คือว่าที่เป็น อ่า เชื้อเจ้าเจ้าเห็ดปวกครับ เริ่มเป็นสีขาวแล้วก็ที่มีกลิ่นคือสาโทเนี่ยกลิ่นคือสาโทครับ มื้อนี้สิเอาไปลองให้ปลาดุกกินครับ ลองไปให้ปลาดุกกินว่ามันสิกินบ่ เดี๋ยวให้เบิ่งลูกบอลก่อน นี่ครับเพื่อนๆจุลินทรีย์ลูกบอล เมื่อวานในโคตรพ้นก็ให้ไก่ไข่กินเบิ่งอยู่มันก็กินอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าไปให้ปลามันสิกินบ่มันมันก็หนักอยู่ ย่านว่ามันสิบ่ลอยนะ โอเค ไปลองไปลองไปดูว่าปลามันจะกินหรือเปล่าครับในบ่อปลาดุกกันครับ หลายลูกเลยครับ จริงๆคนพ้นว่าสิเอาไปเป็นเชื้อ เห็ดโคนผมเลยนี่ สิไป เอาไป บดละเอียดแล้วก็โยนไว้ บดละเอียดโยนไว้อยู่ที่ โคนต้นไม้ครับว่าสิไปเฮ็ดเบิ่งว่าเห็ดปวกสิขึ้นบ่ อ่ะ ลองให้ ลองให้ปลามันกินดูก่อน จักลูกก่อนเนี่ยอันลูกอันที่มันแตกๆ มันมีแมลงมีหยังมากินอยู่เด้ครับ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ มีบ่ปลามาบ่ ปลามาตอดอยู่ครับ เห็นบ่ครับเพื่อนๆเห็นบ่ บ่มั่นใจว่ามันย้อนแสงกล้องมันจับว่าได้หรือเปล่า ครับ เห็นบ่ครับ คนพ้นมองบ่แน่บ่ค่อยเห็นนะมันย้อนแสงเด้อ ขอขยับไปอุ่น ในโฮมก่อน แม่แดงกระบังครับแต่ปลานี่ตอดอยู่ตอนนี้ ปลานี่ตอดกินหลายอยู่ครับ เอาละครับ คนพ้นจะปล่อยลงไปเลย ให้ปลามันตอดกินข้างล่างเลยครับ ตุ้มตำตุ้มตำ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อใหญ่กันครับ ต้องไปเบิ่งปลาใหญ่กันครับ เดี๋ยวโคตรพ้นจะเอาไปลูกเดียว ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาน้อยมันบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยชัดครับ ปลาใหญ่ครับ อ๋อปลาใหญ่มันก็ตอดคือกันครับแต่ว่ามัน มันติค่อยๆแทะสงสัยมันติแข็งครับ มันแข็งครับมันแข็งเดี๋ยวสิแตกแตกให้มันมึง มาครับมาได้แล้วครับ มาได้แล้วครับเพื่อนๆลงไปในน้ำแล้วครับ นั่นครับปลาดุกครับ ลงไปในน้ำแล้วครับ มันก็กินดีอยู่ครับ ปุ่นนะปุ่นนะ จำจำจำอยู่ข้างล่างเลยครับ ปุ่นเนาะ ครับเพื่อนๆครับจะรู้ว่าปลามันก็กินอยู่ครับแต่ว่าลูกบอลมันบ่ลอยครับมันจมน้ำไปครับปลาก็เลยลงไปตอดในน้ำครับเราก็เลยบ่เห็นครับคลิปนี้ ก็เห็นแค่นั้นครับ เดี๋ยวโค้ชพลเสียไปใส่อีกบ่อหนึ่ง ครับเพื่อนๆ อีกบ่อหนึ่งครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วแต่ว่าปล่อยแล้วมันจมครับปลานี่ตอดนี่ครับ ปลาดุกนี่ตอดดีขนาดนี้ครับมันแข็งน้ำครับ ปลามันกินอยู่ครับ ปลาดุกบ่อนี่ก็หลายคือกันครับ มีคนที่มาซื้อแล้วครับ เอาให้โลละ ห้าสิบบาทหกสิบบาทครับ ปลาดุกมันบ่ค่อยได้ราคาครับ ก็เดี๋ยวอาจจะแบ่งขายอยู่ครับ ได้กินบ่หมดครับมันหลาย ปล่อยให้มันลงไปกินเลยครับ โอ้ มีรอยอยู่ครับตัวนี้รอย อันนี้รอยปลาก็จะมาตอดนะครับปลาดุก ปลาดุกเริ่มใหญ่แล้วครับ คิดว่าใกล้ที่หอดขีดแล้วล่ะ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมครับติดตามและรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ อีกลูกนึงครับเพื่อนๆเดี๋ยวสิ บดบดโยนไว้ใต้ห่มไม้ครับเผื่อมันจะเป็นเห็ดปวกขึ้นมาครับ ละลายครับละลายโยนไว้นี่ครับ เผื่อเห็ด ให้เชื่อเห็ดปวกมันยางครับ เบิ่งลองเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดปวกบ่ครับ กลิ่นสาโทออกเลยครับ กุ๊ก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 เชื้อเดินดีมากครับ กุ๊ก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 มีหนอนด้วยครับมีหนอนด้วยครับ หนอนชวนชัยยุ่ยเงี้ยเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เป็นเหมือนอาหารหมักเลยครับ อาหารหมักปุ๋ยหมัก เอากินกินกินไป กินเลยกินเลย